อันนี้มันกลุ่มทัวร์ของนักศึกษาเนาะท่านผู้ชม เขาเจ้ามา มาหลินมาเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกขอถ่ายรูปนำแหน่เด้อ
ครั้งแรกที่ได้พบพ้อ โตเป็นเปลี่ยน YouTube ช่อง Terry Laos Tour ครับที่ประตูไซนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งเป็น viewpoint ตรงนี้เนาะ
สบายดีท่านผู้ชมพบกับ Terry Laos Tour ช่วงนี้ประเทศลาวก็เปิดประเทศเป็นที่เรียบร้อย และนักท่องเที่ยว หรือว่ายูทูบเบอร์ต่างๆ จากประเทศไทยส่วนหลายเนาะ จะเข้ามาเที่ยวมาถ่ายทำ เกี่ยวกับวิถีชีวิตอยู่ที่ประเทศลาวเป็นจำนวนหลวงหลาย และในนั้น ก็มี ยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกท่านหนึ่ง ที่กำลังเดินทางมาที่ประเทศลาว นั่นก็คือ ช่อง Mekong on tour ช่อง Mekong on tour เนี่ยก็เป็นหมู่กับ Terry Laos Tour ซึ่งว่าเจ้าของช่องเพิ่นก็บ่าวภูมิ ฉะนั้นมื้อนี้บ่าวภูมิได้มาที่ เวียงจันทน์ เตอก็ต้องอ่าทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านเนาะ จะได้พา ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเนาะไปหาถ่ายทำมาติดตามการเดินทางของบ่าวภูมิและก็เทอรี่ ไปพร้อมๆกันว่า อยู่ในทริปนี้เราจะไปเที่ยวไสแต่ว่ามีแผนแล้วเนาะ ว่าจะไปแขวง ไซสมบูรณ์ แล้วก็พอดีเนาะอีกประมาณ สองวัน เตอจะ ลาพักเวียกประจำแล้วก็ จะไปทัวร์กับ Mekong on tour แต่ว่าในช่วงทำอิฐที่เพิ่นมาเนี่ยก็ต้องได้พาทัวร์ที่นครหลวงเวียงจันทน์ก่อนเนาะเพราะว่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็มีสถานที่หลายบ่อนที่เป็นน่าสนใจ ตัวอย่างเช่นประตูไชธาตุหลวงและ และก็ตลาดต่างๆ เพราะว่าดนแล้วที่เพิ่นบ่ได้มานับตั้งแต่โควิดระบาด และช่วงนี้ ลาวไทยเปิดประเทศ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับ พี่น้องลาวไทยจะได้ มาเที่ยวร่วมกันแล้วก็โปรโมทประเทศหรือว่าโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวไปนำกัน ส่วนว่าเรื่องราวของพวกเราสิเป็นจั่งใดก็อย่าลืมติดตามช่อง Terry Laos Tour ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ ประตูไช ซึ่งว่าเป็นจุดนัดพบระหว่าง Mekong on tour กับ Terry Laos Tour โอ้ยมีทัวร์กับทัวร์ โอ้เพิ่นถ่ายอยู่หม้องใดเห็นแต่เพิ่นถ่ายรูปกับประตูไชมาให้เบิ่ง เดี๋ยวเรานำหาเพิ่นก่อน เห็นรถจอดหลายเติบช่วงนี้ก็แสดงว่ามีนักท่องเที่ยวมาหลิ้นมาเที่ยวหลายเติบ ที่จริงอะ Mekong on tour เฮาบ่เคยพ้อหน้าพ้อตาเพิ่นแบบตัวจริงจักเทื่อเนาะ เคยลมกันแต่ในโทรศัพท์ คนไทยมาเที่ยวหลายแน่เพิ่นน่าจะอยู่แถวพุ่นแหละ แถวก้องประตูชัย เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งก่อน Terry Laos Tours Mekong on tour มีแต่ทัวร์กับทัวร์โทรหาเพิ่นบ่ได้เมื่อกี้เนาะเพิ่นติดสายอยู่ ไปชมบรรยากาศประตูชัยค่ำๆอยู่แถวนี้อะเขาเจ้าจะเปิดน้ำพุ ตอนเวลาประมาณหกโมงแลงฮอดแปดโมงแลงนี่แหละ จะเปิดน้ำพุให้นักท่องเที่ยว มาเบิ่งมาชม นักท่องเที่ยวคนต่างประเทศก็มาเนาะช่วงนี้ ประตูชัยเฮาย่างไปแถวนั้นก่อน นำหาก่อน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบ่าวภูมิเห็นแล้วเห็นแล้ว เพิ่นบ่จื่อเฮาเฮ็ดตีเฮ็ดตีเพิ่นบ่จื่อเฮาได้หั่นเพิ่นบ่จื่อเฮาเด้อเฮาอยู่ทางพุ้นน่ะ เพิ่นบ่จื่อเฮาเฮาสิลองๆแกล้งย่างไปแบบ แบบเฮ็ดตีบ่เห็นน่ะนะ อันนี้ด้านในอุ้ยนักท่องเที่ยวหลายแท้ โอ้เพิ่นเปิดให้ขึ้นแล้วเด้นี่ เนี่ยประตูหม้องนี่จะเป็นทางขึ้น โอ้นักท่องเที่ยวหลายๆมาหลายๆเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไซเบอร์หกเก้าอีก โอ้นักท่องเที่ยวหลายแท้ นักศึกษาบ่นักเรียนวะ นี่ท่านผู้ชมเห็นแหละเบาภูมิ Mekong on tour สบายดีเบาภูมิ
สบายดี ครับ
ท่านผู้ชมในที่สุดเฮาก็ได้มาพบมาพ้อกับ Mekong on tour หรือว่าเบาภูมิเนาะเจ้าของช่องเพิ่น
ครับ ครับ ดีใจแฮงเลย
อ่าเบาภูมินี่ก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนกับเทอรี่มาตั้งแต่โดนนานแล้วเป็นปีสองปีแล้ว
ครับ ครับ โดยเฉพาะในช่วงโควิดปีแรกคุยกันร่วมกันซุมื้อครับพี่น้องคุยกันถามข่าวถามข่าวมื้อใดปะเอ้ยมื้อใดปีใดเดือนใดด่านสิเปิดก็บ่เปิดจักเทื่อ
เออบ่ไหว
รุ่นแล้วรุ่นอีกพี่น้องเอ้ย
สุดท้ายก็มาพ้อกันจนได้
เกือบสามปีเนาะได้มาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ครั้งแรกที่ได้พบพ่อโตเป็นเป็น
เออ
YouTube ช่อง Terry Laos Tours ครับที่ประตูไซนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งเป็น viewpoint ตรงนี้เนาะ
อืม
viewpoint แล้วก็เป็นบ่อนท่องเที่ยวคนที่มาเที่ยวที่เวียงจันทน์นี้พลาดไม่ได้ที่จะมาถ่ายรูปแล้วก็มาเช็คอินเนาะดีๆเนาะ
ส่วนหลาย ประตูไซ
ครับ
แล้วก็ธาตุหลวงแต่ว่ามื้อนี้หั่นเตอร์นัดผู้สาวมาหลายๆเพื่อมาต้อนรับอ่า
ครับ โอ้
Mekong on tour โดยเฉพาะเลย
หลายแห่งครับพี่น้องครับหลายแห่งครับสาวเวียงจันทน์ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะจะน้อยเฮาพาไปเบิ่งผู้สาวเวียงจันทน์
ครับ
อ่าอย่าลืมติดตาม การเดินทางของ Terry Laos Tours กับ Mekong on tour เนาะมื้อนี้เขาจะไปหลายบ่อนหลายที่อยู่ก็
ครับ ไปไสเนี่ยครับ
มื้อนี้ก็สิพาไป หาที่พักแล้วก็พาไปเที่ยวตลาดกลางคืน
ตลาดกลางคืนเนาะ
จุดเป็นจุดที่วัยรุ่นนครหลวงเวียงจันทน์มักไป
ครับ ครับ
จุดนั้นเขาจะเอิ้นว่าเซ็นเตอร์พอยต์สีหอมแล้วก็ตลาดกลางคืนแคมป์ของ
เซ็นเตอร์พอยต์สีหอมมันอยู่ติดกันเลยเนาะ
อ่าอยู่ใกล้กัน
เซ็นเตอร์พอยต์สีหอมมันอยู่ใต้น้ำโขงเลยแม่นบ่
อ่า
อันที่ว่าเป็นเป็นเป็นตู้เป็นร้านอาหารบ่แม่นบ่หรือเป็นคาเฟ่น่ะเป็น
มันจะมันจะเป็นอ่าการขายอาหารอ่าริมทางอยู่กลางใจเมืองเลย
อ๋อแสดงว่าจุดนี้น่าจะเปิดใหม่มั้งหรือบ่
อืมก็เปิดมานานแล้วแต่ว่าเราก็มีคนไปเที่ยวหลายช่วงหลังจากโควิด
อ๋อ อ๋อ
เอ่อช่วงนี้ถือว่า
ครับ
คนกำลังไปหลาย
โอ้
วันก่อนเติร์กก็ไปเพราะว่ามันมีอ่าการถ่ายทอดสดแข่งบอลแข่งบอลหลัง
ครับ ไปเชียร์บอลสิเนาะ เบิ่งบอลลาวซิงกับมาเลเซียเนาะแม่น
ลาวลาวกับมาเลเซียครับ ลงคลิปไปแล้วเนาะท่านผู้ชมสามารถเบิ่งคลิปย้อนหลังได้
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราขอพาทัวร์แถวๆบริเวณประตูไชนี่ก่อนเนาะ
ครับ
ชมบรรยากาศจักหน่อยก่อนจะไปตลาดกลางคืนมื้อแลง
โอเคครับ
ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ประตูไชเขาเจ้าเปิดให้ขึ้นแล้วเด้อนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็สามารถขึ้นไปได้เนาะเพราะว่าปกติอยู่นี่เพิ่นจะบ่ได้เปิดให้ขึ้นไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้ประตูเปิดแล้วอยู่แถวนี้ก็สิมีคนมาขายเครื่องขายของปกติ แล้วว่าตอนนี้เราเห็นนั่นน่ะกลุ่มทัวร์กลุ่มหนึ่งน่าจะเป็นนักศึกษาลาวบ่มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกถือว่าอยู่ที่ประตูไชนี่บรรยากาศยามค่ำคืนนี่ถือว่าม่วนหลายเด้อคึกคื้นหลายช่วงนี้จะมีอั่นการเปิดน้ำพุเนาะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาหลิ้นหลายๆเพราะว่ากลางคืนมันอากาศจะเย็นเนาะหม้องนี้ก็เป็นสวนสาธารณะเอามาแต่ไสนี่น้องมาแต่เป็นนักเรียนหวะ
โดยนักศึกษา
แล้ว อ๋อเรียนอยู่ไส
เรียนอยู่การเงิน
เออเรียนจบแล้วมาอันอันนี้หวะหรือว่า
บ่เรียน นางงามเขาเจ้ามาแต่ไทย
อ๋อหวะ
เจ้ามาเที่ยว
โอ้มีคนไทยมาเที่ยว คนไทยมาเที่ยวหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
เงินมันมาลาวแล้วมันแบบทางใต้เขาเจ้าก็มาลาวแม่นพันบาทคือมาลาวนี่
ได้ได้เงินหลายวะ เออเจ้าเจ้าขอบใจขอบใจ อันนี้มันกลุ่มทัวร์ของนักศึกษาเนาะท่านผู้ชมเขาเจ้ามามาหลิ้นมาเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกขอถ่ายรูปนำแหน่เด้อ
โอเคค่ะ
<laughs> เนาะประตูไชท่านผู้ชมถือว่าเป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดี
แล้วก็ย่าง
ท่านผู้ชมตอนนี้เฮาพาเบาภูมิเนาะไปเที่ยวตลาดกลางคืน
ครับ
หลังจากที่เฮาไปเที่ยวประตูไซเมื่อเว้นนี่
ครับ
และพิเศษเนาะตอนนี้มี ยูทูบเบอร์ชื่อดังของนครหลวงจันทน์มาร่วมคลิปนำคือประดับดินเนาะ
สบายดีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เบาภูมิเนาะ Mekong on tour ที่เฮา
ครับ
ไปประตูไซเมื่อเว้นนี่มื้อนี้เฮาจะพาเพิ่น มาเที่ยวตลาดกลางคืน ด้นๆเพิ่นมาเทื่อหนึ่งเนาะพามาเบิ่งก่อนเวียงจันทน์เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้แตกต่างจากสามปีก่อนบ่
เจริญแฮงครับเจริญแฮงโดยเฉพาะ
เจริญแฮง
ที่เที่ยวแล้วก็หลายเนาะแล้วก็ อลังการเก่าๆครับพี่น้องโดยเฉพาะที่ริมโขงครับคึกคักคึกคืนครับคนมาเที่ยวนี่ หลายแฮงครับ
ไปเฮาไปเบิ่งเบิ่งอาหารการกินเบิ่งเสื้อผ้าเนาะ
ไป โอเคเลยครับโอเคเลยครับ
คนมาออกกำลังกาย คือคืนได้พี่น้องคือคืนหลายอยู่เวียงจันทน์ตอนนี้บ่คือแตะกี้แล้วได้ เฮาลงไปนี่ก็แม่นเลยเนาะประดับดินเนาะ
แม่นลงไปอีก
อู้คือใหญ่แท้คือตุ้ยแท้ คือผ้าวะ พันหยังอันนี้พันหยัง โอ้ <laughs> วันโอ้บรรยากาศปัจจุบันเนี่ย สุดยอดพี่น้องเข้ามาตลอดเลยเนาะแต่ว่ามาแล้วก็อยากมาอีก มื้อนี้เป็นวันหวยออก ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไทยมาหลายหลาย อ่ะมาพุ่มกับมาเก็บภาพบรรยากาศเนาะลงส่อง Mekong on tour
เลยเดี๋ยวไปย่างที่สตรีทฟู้ดกันเลยครับ ครับคนหลายแห่งครับ
เออเรื่องเอาเสือเด้อเอาเสือไว้
ลายแห้งกับน้องลายซ่อนเสื้อผ้ากันในห้อง
อันนี้ตลาดขายเสื้อผ้าเนาะโซนนี้จะเป็นโซนขายเสื้อผ้า ถ้าว่าไปถนนคนเดินจะเป็น โซนขายอาหาร นะมาพูดกับเก็บภาพบรรยากาศเนาะ อันนี้โซนขายเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้า ผู้หญิงผู้ชายมีเบิด เสื้อบ่หลายนะเอาตัวหนึ่งไว้ ฮะ อืมไปไปจะหน่อย เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะท่านผู้ชม ปัจจุบันคนมาเนี่ยสุดยอดเลยหลายแท้หลายว่าเด้ โอ้เห็นต่างประเทศเริ่มมาหลายแล้วเด้เมื่อก่อนเฮามาครั้งก่อนแม่น คนไทยเนาะมีคนไทยมาหลาย มาถามมา อ่ะ ถือว่าวิวคาเฟ่อเมซอนเนี่ยสุดยอดเลย พาบ่าวภูมิมาเนาะมาเก็บภาพบรรยากาศนำกัน ก่อนที่เราจะไปทัวร์ไซสมบูรณ์ พามาทัวร์เวียงจันทน์ก่อน เบิ่งคนนี่แหละเนาะคนมาเที่ยวหลายหลาย มายามใดก็ รู้สึกว่า ม่วนตลอดนะ แบบมางานบุญเลยเนาะมานี่นะ คล้ายๆมางานบุญเลย อาหารการกินเนี่ยหลากหลายสุดยอดเลย เอายังก่อนเนาะ หืม เนี่ย เอาปะ <laughs> เดี๋ยวเอาลูกชิ้นให้ลูกสาว ขายจังใดนี่
สามไม้สิบพัน
เลือกเอาไหม เอาเลย สามสามใหม่สิบพัน กินห้องทองกันเอา เบิ่งคนมานั่งกินข้างในนะ
จืนเท่าไหร่ จืนเท่าไหร่
ร้านน้ำก็ขายดีขนาดนั้น อ่ะไปต่อเนาะ คนไทยมาหลายๆต่างประเทศก็มีจำนวนหนึ่ง โอ้ร้านเกิบร้านเครื่องประดับนะ
อีกหนึ่งเทือ เลยจับสลาก อ่าจับสลากเฮานี่ก็มีหมายเลขมีแต่สามหมายเลขสี่หมายเลขเท่านั้นลูกค้า อ่ามาเบิ่งเนาะว่าลูกค้าเพิ่นจะได้หมายเลขใด
ท่านผู้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ส่วนว่าในคลิปต่อไปเราจะพา Mekong on tour ไปเล่นไปเที่ยวหม้องใดก็อย่าลืมติดตามช่อง Terry Laos Tours ไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอขอบใจ